เออ Seriously? Really? What is this? Oh shit. ทุกคน วันนี้คือวันที่เมย์มาติดตามชีวิตหลัวหนึ่งวันนะ เห็นไหมว่า สิ่งที่เขาทำเล่นอะไรไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องของ Mary Infinity Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะ spend one day with my boyfriend นะคะ ทุกคนคะแล้วก็ถึงคลินิกของหมอนะคะ แล้วก็ชื่อคลินิกก็คือ My Health Medical Center นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย Hi, how are you? I'm good, thanks. ตอนนี้นะคะ คุณหมอก็เข้าไปในห้องนะคะ คุณหมอมีคนไข้รออยู่ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสิงสถิตในห้องของคุณหมอเคลวินนะคะ เข้าไปดูในห้องว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว ในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ คนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เมย์ก็ได้เข้ามาอยู่ในคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ในห้องของคุณหมอเคลวิน มาทำเหมือนเป็นห้องของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แฟนของเมย์นะคะ ก็มีคนไข้รอนะคลินิกเยอะมากเลยนะคะ เขาก็เลยยังไม่ว่างมาหาเมย์นะคะ แต่ว่าระหว่างที่เราเดินทางมาที่คลินิกนะคะ แฟนบอกเมย์ว่าเขาหิวข้าวนะคะ อยากกินครัวซอง เมย์ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเมย์พาทุกคนไปดูคาเฟ่แถวๆนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเมย์จะไปซื้อครัวซองให้แฟนกินด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราก็ได้เข้ามาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าคาเฟ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ข้างๆของคลินิกของหมอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันมีอะไรให้น่าซื้อน่ากินกันขนมปังที่เขามีนะคะ เมย์จะสั่งอันนี้กับครัวซองอันนี้นะคะ โอ้ มีเยอะมากเลย แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแบบ fresh ด้วยนะคะ ทุกคนคะจะเห็นนะคะว่าไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะใส่มาในถุงแบบนี้ให้นะคะ ระหว่างที่เราเดินกลับคลินิกนะคะ เมย์จะมา อัปเดตชีวิตในออสเตรเลียให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ที่ออสเตรเลียนะคะ เพิ่งมีเคสโควิดขึ้นมา 30 กว่าคนนะคะ ไม่ใช่ที่เคสที่ออสเตรเลียสิ เคสที่ซิดนีย์อย่างเดียวนะคะ คือตอนนี้คือระดับนี้คือเพิ่มสูงมากนะคะสำหรับซิดนีย์นะคะ มากกว่า 30 คนนะทุกคนมากกว่า 30 เคส แล้วก็ตอนนี้นะคะ รัฐบาลที่นี่ก็เลยบังคับให้ทุกคนใส่แมสนะคะ ตั้งแต่ออกจากบ้านไปขึ้น transportation นะคะ ยันซื้อของอะไรพวกนี้ใส่แมสหมดเลยนะคะ นอกจากเวลากินอย่างเดียวนะคะ ที่สามารถเอาแมสออกได้เนาะ หนาวมากทุกคน ตอนนี้ที่นี่ 11 เซลเซียสนะคะ 11 องศาเซลเซียส เห็นนะ หน้าดำหน้าก็บวมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอากลับคลินิกกันเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เมย์ก็กลับมาในคลินิกแล้วนะคะ What is
Mary Infinity Chanel.
We already เรา เปิดกล้องไปแล้ว
Oh, what?
We open already.
So what do you want me to say?
No. ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใน staff room ของคลินิกนะคะ เราจะมา
Oh,
ต้มน้ำ
you boiled water already.
Here is the water.
Thank you. Thank you, my dear. Did you buy the food? Can we eat?
Yes. Yeah, we can eat in Kelvin room. <laughs> บอกเคลวินจะไม่มาดูวิดีโอของเรานะคะ เพราะว่าวิดีโอของเราเป็นภาษาไทย Right? He will not watch my video because my video is in Thai.
Look, no one used this one. Can you reheat the sandwich here?
It's already hot.
Oh, actually, people use it.
Yeah. นี่นะคะก็จะมีห้องหลายห้องมากเลย อันนี้เป็นห้องของคุณหมอหมดเลยนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เมย์ออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเมย์เข้าไปข้างในก่อน แล้วก็ตอนนี้เราก็พูดได้เสียงดังตามปกตินะคะ เพราะว่าเราอยู่ในห้องแล้ว ข้างนอกจะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่ามันเก็บเสียงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ คุณหมอว่างมากินข้าวกับเราแล้ว What is that? Can you show them? มันคืออะไร
Ham and cheese sandwich. They can't see, it's not focused, it's on your face.
Like this ham and cheese. It's like makeup อะแล้วก็อันนั้นคือ ham cheese นะคะ อันนี้ก็คือ this one. What is this one? I don't know. โอ้มันจะมีไข่ มี ham cheese so good.
คุณหมอไม่ได้นั่งดีๆกินนะคะ ดูคุณหมอนี่ต้องมากินในห้องนี้ กินข้าว
Are you ready for vaccine?
Yes. ทุกคนหลังจากเรากินข้าวเสร็จ เราจะฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ ตื่นเต้น
No, go here.
No.
Are you sure?
ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เมย์ก็จะฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก กลัวด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์เป็นคนกลัวเข็มนะคะ This side baby. เล่นอะไรอ่ะ ทุกคน ทาแอลกอฮอล์แล้วนะคะ อ้อ Is it hurt?
I didn't even touch you.
I didn't get injured for a long time.
Think of food.
Oh, baby, it's so hurt. Oh shit.
Think of food.
Oh. Okay. ทุกคน ฉีดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม โคตรเจ็บอะ เจ็บอะแต่ว่าไวมากทุกคนฉีดไม่ถึง 10 วิอะตอนนี้รู้สึกโอเคแล้วนะคะ แต่ตะกี้คือแบบ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้จะมี side effect หรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเมย์จะมาอัปเดตชีวิตในออสเตรเลียนะคะ ว่าตอนนี้ที่ซิดนีย์ล็อกดาวน์แล้วนะคะทุกคน คือเรื่องประเทศคือเราไม่รู้เลยว่าประเทศจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ ใครที่คิดจะมาที่นี่ก็ Seriously? Really?
Kidding.
คนตะกี้อะแฟน มาแบบล้อเล่นกับเมย์ว่าจะฉีดยาผิดให้ แต่ว่าเขาบอกว่าล้อเล่นเขาฉีดถูกให้แล้วนะคะ What is this? Oh shit. Baby.
It's a gun.
No.
Oh.
Baby, it's pretty cold.
Oh.
Baby, what? Shit. How to play?
Hey, be careful. No, no. I'm doing effect. Look.
ทุกคน วันนี้คือวันที่เมย์มาติดตามชีวิตหลัว1วันนะ เห็นไหมว่า สิ่งที่เขาทำ เล่นอะไรไม่รู้ ตอนนี้นะคะ คุณหมอก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย You finish your work now, right? แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปในเมืองไปกินข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน เพราะว่า หลังเที่ยงคืนวันนี้ วันพรุ่งนี้ในเมืองจะออกนอกบ้านไม่ได้ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะคะ ทุกคน เราก็เลยคิดว่าเราจะไปช้อปปิ้งวันนี้ เพราะว่า พรุ่งนี้จะล็อกดาวน์แล้ว So we gonna go to eat.
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยเนาะ มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ร้านอาหารวันนี้นะคะ แฟนให้เมย์เลือกเองนะคะ ดู นางแบบเหมือนนางจะไม่สบายนะคะ เพราะว่าเจอคนไข้ที่ไม่สบายเยอะเกินนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เมย์ก็เลือกร้านอาหารที่มันเป็นร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆนะทุกคนเห็นไหม โอ้โห มีเกี๊ยวด้วย อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ
Wow, she finished everything. What do you have to say?
อิ่ม baby อิ่มมาก
Ima
ไม่หิวแล้ว อิ่มมาก
ไม่
No hungry, yeah, no hungry at all.
ไม่หิวแล้ว
I'm so คนคะหลังจากที่เรากินเสร็จเราก็ต้องการของหวานต่อนะคะ ตอนนี้เราได้มา นี่ ร้าน โอ้มาชา
Kasi.
แล้วก็ เราก็ได้สั่ง ไอศครีมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากินเลยมันเป็นมัทฉะ What is matcha and what
Hojicha.
โฮกิชาไม่รู้ What is โฮกิชา
It's like the different darker tea. It's like burnt tea.
Nice. ตอนเรามานะคะ เราขึ้น train มา แต่ว่าตอนเรากลับเดี๋ยวเราจะไปขึ้น bus กลับนะคะ ขึ้นรถเมล์กลับเนาะเพราะว่ารถเมล์คือมันจะจอดหน้าบ้านเราเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเดินไกล ดูนางเลียขอบหมดเลยอ่ะ
What?
Why you do that?
It's gonna melt.
No, you eat this what? <laughs> เลียหมดเลยทุกแบบรอบด้านอ่ะทุกคน นี่นะคะ ในเมืองนะจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ที่เห็นเดินเดินตรงนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีคนแล้วนะทุกคน คือปกติถ้าเราเข้ามาในเมืองอ่ะ มันจะมีคนเยอะกว่านี้นะคะ ไอศครีม please. โอ้ อ๋อทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ เห็นไหม Hello, baby.
Hello, my name is Jason Infinity Channel.
Yes.
Welcome to my channel.
No.
Today we'll be catching the bus.
We already catching the bus. ตอนนี้นะคะเราก็ เพิ่งลงจากรถเมล์นะคะกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วบ้านของเราตรงนั้นเองนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเมย์ก็ได้มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว How is one day with my baby?
Good.
Good. That's it.
Very good.
เป็นยังไงบ้างคะ1วันกับแฟนนะคะ ยังไงก็ถ้าอยากให้เมย์ทำคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้นี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย